Clap. Go.
ยกขึ้นใส่ท้ายรถเรียบร้อยครับ กลับบ้านครับ ตีไป1 ชั่วโมงครับ
ตำกลาง
นี่ครับหอยที่ว่าไปงมมานะครับผม นี่จะมาทำ เมนูครับต้ม ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม เนี่ยหอย ล้างน้ำเรียบร้อยครับเดี๋ยวต้มน้ำครับ ต้มน้ำครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ต้มให้มันคาวครับผม นี่ครับผมน้ำเดือดแล้วครับผมเดี๋ยว เราก็ น้ำเดือดเราก็ปิดไฟนะครับผม ปิดไฟครับปิดไฟครับ อ้าว ปิดไฟแล้วมันก็มืดครับผม แล้วก็ปล่อยให้หม้อมันแห้งไปครับผม ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับผม น้ำเดือดแล้วก็เอาหอยลงครับ หอยลงครับ ลงเรียบร้อยครับ ปล่อยให้มันสุกครับทิ้งไว้สักครู่ครับให้มันเดือด น้ำเดือดแล้วครับผม ฝาเปิดแล้วครับน่าจะสุกครับ สุกแล้วครับ เทน้ำออกครับเดี๋ยวเรามาเอาตาออกครับ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีเอา ตาหอยเชอรี่ออกครับ นี่ต้มลวกแล้วนะครับผม โอ้ร้อนครับ ปาดตรงนี้ออกครับ นี่ครับ
เรื่องๆแล้วเขาก็บอกคือกัน
นี่ครับตรงนี้ครับ ออกครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับ นี่ครับ กินได้แล้วครับผม แล้วก็ ผมก็มายัดใส่ไว้เหมือนเดิมครับ นะครับหลายๆคนบอกว่า เอากินแล้วไม่เอาตาออกแล้วเอาออกแล้วครับ แล้วผมเอายัดเข้าไว้เหมือนเดิมครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปกินกันครับโอเคครับ ผมได้ทำการเสียบไม้ครับเสียบไม้แล้วก็มาหมัก หมักเสร็จแล้วก็ไปละไปครับ ย่างด้วยฝาอบครับ ฝาอบลมร้อนครับ ปิดฝาอบครับ ประมาณสัก 10 นาที ครับ 5 นาทีผ่านไปครับ เปิดดูครับ 5 นาทีครับ ร้อนๆครับ ต่ออีก5 นาทีครับ เปิดดูครับ ไม่ต้องย่างแห้งครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสียบไม้ย่าง อีกหนึ่งอย่างครับผม
มองกัน
ผัด
เผ็ด
เผ็ด
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ นี่ครับ เอาทุกเมนูครับ
มันมีใบกะเพรา
ทำได้หลายเมนู ทั้งลาบทั้งก้อย ทั้งผัดกะเพรา
ผัดฉ่าก็ได้
ทั้งเสียบไม้ย่าง
ไม่อบก็ได้
ทั้งต้ม จิ้มซีฟู้ด ทำได้หลายเมนูครับ อันนี้ผมเสียบไม้ครับ มันใหญ่เกินครับ กลืนไม่ไหวครับ ตัวใหญ่อย่างเงี้ย เสียบไม้หมักย่างครับเนี่ยน้ำจิ้ม ซีฟู้ด แล้วก็หอยตัวตัว เสียบไม้ย่างไว้แล้วครับ เรามาลองก่อนกินดูครับ ครับ ร้อนๆเลยครับ เอาตาออกแล้วนะครับ ทำกินดูครับ เคี้ยวกรุบๆเหมือนปลาหมึก เยอะดีครับ ตัวใหญ่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ